สวัสดีครับ Dodonny Channel ครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่ในช่วงตลอนชิมครับ ผมดอนกับน้อง
สตังค่ะ
ครับ ถ้าคุณผ่านมาแถวถนนเจริญนครครับ ผมมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งแนะนำให้คุณเข้าไปชิมครับ
ไปกันเลย
ร้านนี้มีชื่อว่าครัวกอบกุลครับ ตั้งอยู่ริมถนนเจริญนครเขตคลองสานสังเกตง่ายๆครับ อยู่ใกล้ป้ายรถเมล์ก่อนถึงซอยเจริญนคร 55 เป็นร้านเก่าแก่เปิดบริการมานานแล้วครับ บรรยากาศในร้านดูสะอาด ขายบะหมี่กับข้าวหมูแดงหมูกรอบรสดั้งเดิม ราคาอาหารอยู่ในช่วง 40-60 บาทครับ ถือว่าไม่แพงเลยทีเดียว ถ้าคุณแวะมาแถวเจริญนครและต้องการชิมบะหมี่น้ำรสดั้งเดิมครับ ลองมาที่ร้านนี้ดูคุณจะไม่ผิดหวังครับ ถ้ามีใครไปชิมมาแล้วคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วไปตลอนชิมกันต่อในคลิปหน้าครับ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ